น้ำตะหยดไหม
นี่คือเครื่องอะไรคะ
เฮ้ยแพ้แพ้ขอกินน้ำหน่อย
คะ
เดี๋ยวขอตีนะ
ขอกินน้ำ
โอ้โห เครื่องปิ้งย่างเหรอครับ แล้วใครคะ ใครเป็นคนขายคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ พี่เบมเป็นคนขาย เก่งจังเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ของขายกินด้วยกัน
ค่ะโอเค
โอเคเราได้ดอกไม้มาเอามา ตั้งเป็นหมูนะคะแต่
เก่งจังเลยสองพี่น้องเล่นด้วยกันไม่ทะเลาะกัน
เอ๊ เอ๊เราจะกินกัน
วันนี้มาแปลก
โอเค ให้ย่างกันนะโอเคเปิดอุ้ยอุ้ยไม่ได้ถืออันนี้ไว้
ค่ะ
โอ๊ย
อุ้ยมัน โอ้โห
อย่านะ
มันย่างแรงจังเนี่ย
โอเคนี่
ฮะ ทำไมมันย่างแรงจังเนี่ย
อ้าหนุนด้วยค่ะ อ้าหนุน
กระเด้งแรง น่าจะสุกแล้วแหละ
โอเค มานะ
น่าจะสุกแล้วแหละ
ไม่เอาแล้วมันได้กินแค่นี้ต่อเคปิกโอเค
โอ้โห ดูมันเด้งดิ ดูมันเด้งดิ
กินตัน เตรียมมาเดี๋ยวค่อยกินมากินอันเดี๋ยวค่อยกินอันอุ่นทีหลังกินตันโอเค
โอ้โห
เฮ้ยยังไม่ได้
ของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้ ใช้ใช้อันนี้เตียบ เป็นตะเกียบ
วันนี้วันอาทิตย์หยุดโรงเรียน ไม่มีเพื่อนเล่นกันสองคนพี่น้อง
ไม่ได้ดูดิใช้อันนี้เตียบ กินตามมันดีขอแล้ว
เก่งจัง วันนี้ไม่ทะเลาะกัน
มันดี มันดีเอาอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอา
โอ้โห น่ารักวันนี้
โอเคกินได้เลยใช้
อื้อหือ ปิ้งย่างน่าอร่อย
เอ้ยใช้อันนี้ กินกัน อืมต้องกินให้มันสุก
อื
ๆงำงำงำ
ม
งำงำงำ
ยอด ไหนลองกดเตาย่างให้ดูอีกสักรอบได้ไหม
ขอกินให้หมดกินหมดแล้วมัน
ได้ไหม
เคมันนี่เลย
โอ้ย ใจเย็นค่ะใจเย็น
เค จะได้ดอกไม้มันเค จะจะเปิดเครื่องแล้ว
เอาไหนลองเปิดเครื่องย่างอีกสักทีสิ
อุ้ย อุ้ยเพชรเพชรเพชร
เตรียมย่างเร็ว
เพชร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 
เตรียมย่างเร็ว โอ้โห เตรียมย่างเร็วย่างเร็ว
โอเค เปิดโอ้โหโอ้โหแดงนะเรียนเพื่อนนี่ไว้นะ
อ่าฮะ โอ้ย กระเด้งใหญ่เลยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เตาปิ้งย่าง
เรียกพอแล้ว คีบกันเลยโอเคคีบเลย
สำหรับเด็ก
ว้าวเย้
โอเค ปล่อยให้สองพี่น้องเขาเล่นกันไปค่ะ
เย้ โอ้โหข้าวโพดด้วย
บ๊ายบาย
อันหนุนหยด